หลังจากการเปิดตัวและเนื้อหาบางส่วนของ Ultraman Arc มันก็มีหลายสิ่งที่ผมหวังว่าจะมีในซีรีส์ งั้นเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ ไป กดติดตาม กดกระดิ่ง และอย่าลืมกดไลค์ให้คลิปผมด้วยนะครับ เนื้อหาและธีมของ Ultraman Arc ที่ Tsuburaya เปิดเผยมาก็คือ เป็นเรื่องราวที่จะให้แรงบันดาลใจกับเด็กๆ เกี่ยวกับพลังแห่งความฝัน และจะเป็นสะพานมุ่งไปยังอนาคตที่เต็มไปด้วยความหวังกับความสดใส สิ่งที่ผมคาดเดาได้และมั่นใจและอยากให้มีแบบสุดๆเลยก็คือ ซีรีส์นี้ต้องมีอะไรที่ดูแล้วอบอุ่นหัวใจอย่างแน่นอน เพราะ Ultraman มีกลุ่มเป้าหมายหลักก็คือเด็ก แถมเล่นธีมพลังฝัน ถ้าหากเขาจะทำให้ดูแล้วอบอุ่นหัวใจทั้งเด็กและผู้ใหญ่ บอกเลยว่าดีแน่นอนครับ เข้ากับคอนเซปต์มากๆ หัวข้อนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าผมดูฮักโตะพุทธิเคียวมาแล้วด้วยผม ก็เลยอยากให้อาร์คทำมั่ง เอาแบบขายเด็กแต่ก็ทำให้ผู้ใหญ่ที่ดูรู้สึกใจฟูหิวใจ อยากจะกลับมามีจินตนาการอีกครั้งหนึ่ง อยากจะมีกำลังใจในการต่อสู้กับชีวิตอีกครั้งหนึ่ง แต่สิ่งที่ผมจะคาดหวังในข้อถัดๆไปเนี่ย อาจจะโผล่ในยุคใหม่ยากนิดหน่อย เพราะหากนำสิ่งที่ผมอยากให้มีไปออกอากาศทางทีวีในเวลาที่ Ultraman ฉายเนี่ย มันอาจจะมีปัญหาเรื่องเรทการฉายเอาได้ และยังไม่รวมดราม่าจากผู้ปกครองอีกด้วยนะครับ เพราะสิ่งที่ผมหวังไว้ก็คือ ความ dark และตอนเสียดสีสังคม ถ้าใครเคยดูหนังญี่ปุ่นแนวเสียดสีสังคมหรือตามข่าวชีวิตจริงในญี่ปุ่นเนี่ย จะรู้ว่าบางอย่างในสังคมเขาเนี่ยมัน dark ยังกับจักรวาล DC เลยนะครับ จริงๆผมหวังเพราะว่า Ultraman เบลซ่าเนี่ยเพิ่งจะเสียดสีระบบราชการไปเบาๆ มันก็เลยทำให้ผมหวังสูงนิดหน่อยว่าอาร์คจะมีอะไรคล้ายๆกันมั่ง อย่างเช่น ผู้ใหญ่คือคนที่ทำลายความฝันเด็ก อันนี้ผมอยากจะรู้ว่าเขาจะกล้านำเสนอหรือเปล่า จะกล้าเอามาเล่นหรือเปล่า เพราะในชีวิตจริงเนี่ยผู้ใหญ่บางคนมักจะล้อเลียนดูถูกความฝันเด็กๆ จนทำให้เด็กคนนึงเนี่ยมีปมในใจจนกลายเป็นคนมีปัญหาหรือโตไปแบบผิดๆ จุดที่ผมคิดว่ามันน่าจะเข้ากับธีมของอาร์คเนี่ยก็เพราะว่านี่เป็นอุปสรรคที่เด็กๆหรือยูมะควรจะต้องเจอ ถ้ามีอุปสรรคที่หนักแบบนี้เนี่ยมันสามารถทำให้คนดูเอาใจช่วยพวกยูมะแล้วก็เด็กๆได้ดีมากเลยนะครับ ขอแค่ว่ามันไม่เปิดมาหนักแล้วจบมาง่ายเกินไปก็พอละ ถ้าจบมาแบบง่ายๆง่อยๆนี่ก็ไม่เอาเหมือนกัน ขอแบบโอเคโอเคหน่อย เรื่องอุปสรรคความฝันเด็กเนี่ยมันมีอะไรเยอะกว่านี้อีกนะครับ เช่นเรื่องเส้นสายความเห็นแก่เงิน blah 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 แต่ผมขอหวังไว้แค่นี้ก่อนละกันเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีด้านมืดในสังคมเยอะๆในซีรีส์เนี่ยมันจะกลายเป็นซีรีส์พังตับแทนเอาได้ครับผม แล้วผมพูดมากไปก็ไม่ได้เดี๋ยวคลิปมันจะติดเหลืองเอาได้ ส่วนพวกตอนเสียดสีสังคมเนี่ยที่ผมอยากให้มีก็เพราะว่าตัวอย่างอาร์คมีการ reference Ultraman แจ็คที่มีตอนเสียดสีสังคมในตำนาน ก็คือตอนที่มนุษย์โลกไปทำร้ายมนุษย์ต่างดาวที่เขามาอยู่อย่างสงบแล้วครับ ตอนนั้นเนี่ยพี่โกรู้สึกเสียใจและผิดหวังในตัวมนุษย์เป็นอย่างมากเลย ถ้าหากยูมะคุงต้องเจออะไรแบบนี้ก็น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะว่าด้านมืดของมนุษย์มันน่ากลัว น่ารังเกียจ หากยูมะเจอเหตุการณ์สะเทือนใจแบบนั้นเนี่ย เจ้าตัวจะทำยังไงต่อกับเส้นทางฮีโร่ จะกลับมาเดินต่อยังไง แถมตอนแบบนี้มันยังให้ข้อคิดกับคนดูได้ดีมากๆนะครับผม โดยเฉพาะคนดูที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ย เอาไปสอนลูกหลานที่ดูด้วยกันได้ด้วย นี่คือสิ่งที่ผมคาดหวังไว้ค่อนข้างสูงนะครับว่าจะมี Ultraman Arc แต่ก็อย่างที่ผมบอกผมถ้าเกิดว่ามันไม่มีผมก็ไม่ค่อยผิดหวังไม่ซีเรียสอะไรเท่าไหร่ เพราะอย่างที่บอกผมสิ่งที่ผมคาดหวังโดยเฉพาะหัวข้อหลังๆเนี่ยมันโหดร้ายเกินจะกว่าจะฉายเอาในเวลาเด็กดู ยังไงก็รอติดตาม Ultraman Arc ต่อกันได้นะผมแล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ